สบัดีทานผสมถือว่าภายหลังทีทางทีมงานเนาได้ติดตั้งทโทรคงให้บ้านและติดตั้งอันสัญญาณฮับอันวิทยุเนาะทางโทรทัศน์หรือว,ว่าทางทีวีเป็นที่เรี้อยแล้วปัจจุบันนี้ก็ทีมงานก็ได้ทางห้ากระเกี่ยจะเป็นเครื่องอบริโภคเนาะ ก็คืออาหารการกินเนาะเช่นก็จะกำลังเดินทางไปทีหัวงานซึ่งเย่นหัวหัวคลองนำตะเลนะหัวนำตกตาตะเลเนาะเพื่อว่าไปหาประทานอาหารเที่ยงอยู่ที่นั้นเนาะและนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งคลองบานตาตะเลเนาะซึ่นทางนี้ก็จะเป็นทางหนึง่งทางตัด ไปยังไปยังมาตักน้ําโอ้ไก่เนาะไก่ลายบ่เดี๋ยวๆๆเบิ่งก่อนไก่บ่ยังยังจักกิโลไก่บ่ไปไปแต่เช้าพ่นบ่เนาะลุกไปตักน้ําแต่เช้า่นบ่อ๋อทีว่าหนักบ่นโอ้ยบลุปุ้มเปาเนาะว่าบเด็กน้อยบน ตัดตะเลเนาะมันคนแค่คน้ำใส่เาเนาะที่ว่าเพิ่นก็นี่แหละว,วิธีชีวิตของเันของส่าสนบดเนาะจะเป็นแบบนี้เลยเนาะไปยังน้องพาพากันไปยังพากันไปยังไปตักน้ำบอ่อาบน้ำบ่ไปเก็บพักโอ้จะได้ยังอีกไกลบ่หัวน่ะหัวน้ำออกนะ่ะ ัวน,น้ำออกพ <ained. S 2> อแล้วนะตัตตวตัวอ <speeding> ันเพิ่มมามวลนอง Sampai jumpa di video selanjutnya Sampai jumpa di จะไปเบึงเนาะไปเบึงห่วงงานเนาะท่านผู้ชมที่ว่าข้าพเจ้าก็ถึงห่วงงานหัวหัวน้ำตาตทะเลเนาะที่ว่าหัวงน้ำทะเละที่ว่าอากาศเย็นเนาะงาน,นเนาะนี่แหละบนน้ำตัดทะเลเออไหมเออเอท้ายฮบโอ๊ ก็บงย์เนาะน่ะพวกนำสาทะเลเนาะนำออกหูเนอไลไปไต่ผมก็จะทานตากเนาะเป็นลายสันลายพักลายสั่นะบอลงามอะไรเนาะเนาะจุดนี้ที่ว่าเย็นถ้าเย็นบ่เออเออนับสะอาดสุดแหละบอลนี้นะสะอาดสุดแหละหัวงานเนาะ ห้ากมาเห็นเนาะห้ากมาเห็นมื่อนี้แหละัวงานัวองนำออกตากตะเลเนาะห้ามาเห็นมื่อนี้

เดียวกันมือเสียอยู่หลังนี้แหละเออคําว่ามือเสียมือเสียวนี่ต้องักแงมีหยังก็ต้องแบ่งปันความสุขความสุขิพ่อแม่า่บ้านเฮานี่ข